ถ้านักเรียนเขามีคำศัพท์เขาก็สามารถเล่าเรื่องได้หมดเลย ไม่ว่าเขาเห็นอะไรก็ตาม Over there we can call jungle ป่ารกทึบแบบนี้ก็ได้ หรือถ้าเป็น forest เราสามารถ over there is look like forest, you can walking around the park, the forest, but if the jungle ถ้าเป็นป่ารกทึบที่ไม่สามารถเดินได้ เราจะเรียกว่า jungle โอเค การเรียนของ teacher มีสองแบบ มีคอร์สสองแบบ starter มีสองแบบ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า คอร์สเป็นยังไงบ้างนะคะ
กลับมาอีกทีทีเนี้ยคอร์สเรียนของ teacher มาอธิบายเรื่องคอร์สเรียนหน่อยนะคะ เพราะส่วนใหญ่เวลา ผู้ปกครองเข้ามาสมัครเนี่ยก็จะไม่ทราบว่ามีคอร์สอะไรบ้าง จะมีหลักๆแค่ 2 แบบนะคะ แบบที่ 1 เลย teacher จะปักไว้ตรงนี้เนาะ จะเป็นคอร์สเรียน ปรับพื้นฐานแบบที่1นะคะ จะเป็นคอร์สเรียนปรับพื้นฐาน นะคะ ปรับพื้นฐานก็คือ ตั้งแต่น้อง ชั้นประถมขึ้นไปนะคะ ประถมหนึ่งประถมต้นประถมปลาย ที่เขายังเรียบเรียงประโยคไม่ได้ ได้คำศัพท์นิดนึง จะบอกไม่ได้เลย มันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะทำข้อสอบได้ อาจจะได้คำศัพท์ ได้คำศัพท์ แต่ไม่สามารถเรียบเรียงเป็นประโยค ตอบเป็นประโยคได้ ข้อที่หนึ่งนะคะ ปรับพื้นฐาน ไม่กล้าตอบ หรือเหมือนที่ teacher พูดไปเมื่อกี้ What is this? จะไม่มีใครตอบว่า It's flowers you like ชอบทานอาหารอะไรบ้าง ก็จะได้คำตอบเดียว fried rice รู้จักไหม fried rice, fried chicken. No one answer ไม่มีใครตอบคำถามว่า Oh, I like fried rice because my mom cook it and it's delicious, like this. อันนี้คือการทักษะการตอบยาวๆนะคะสองจะเป็นเลเวลที่ upper level ขึ้น อสอนแบบเป็นสำนวน ฟังเข้าใจได้เกรดดีทำข้อสอบได้หมดแต่ไม่กล้าตอบ เล่าเรื่องยาวยังไม่ได้นะคะเล่าเรื่องยาวยังไม่ได้ ทีเนี้ยเราจะมาปรับการคิดมี แบบที่สองเนี่ยฮะคือ การ real conversation. Real conversation is like ให้นักเรียนเนี่ยฝึก ฝึกนะคะ ตอบคำถามแบบเล่าเรื่องได้ เหมือนสอบ IELTS สอบไปต่างประเทศ แนวนั้นเลย แนวนั้นเลยก็จะอยู่ตรงนี้อีกที เดี๋ยวเชอจะใส่ไว้ตรงนี้อีกทีนะคะ อันนี้คือคอร์สแบบที่ 2 upper level หรือสามารถใช้ไอเดียฝึกการใช้ mind map คิด ตอบแบบมีเหตุผลได้ อันนี้แบบที่ 2 นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูแนวการฝึกซึ่งสามารถดูได้ที่หน้าเพจอยู่แล้ว สามารถดูตัวอย่างทักษะต่างๆ ได้ตรง Story นะคะโอเค teacher ก็มา ทักทายเล่าให้ฟังประมาณนี้ So during the times It's like the long, long weekend. Have you enjoyed in Thailand we call Songkran Festival. So people are passing the water to the other, pouring the water to grandparents, father, mother, right, on Songkran Day. So anyway, enjoy your holiday. Happy Songkran Day. สวัสดีวันสงกรานต์นะคะ บ๊ายบาย.